สวัสดีครับ มาทำสามชั้นผัดกะปิกันครับ เป็นวิธีทำง่ายๆนะฮะ ใช้สามชั้นนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะครับ เล็กใหญ่ตามชอบเลยครับ ประมาณสามขีดนะครับ แล้วก็มีกะปินะครับ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ เป็นกะปิดีนะครับ อันนี้ซื้อมาจากคลองโคนนะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องนะครับ เครื่องปรุงหลักๆของเขาก็มีตะไคร้นะครับ ประมาณสองต้น หอมแดงนะครับ ประมาณสามหัวนะครับ กระเทียมนะครับ สองหัว แล้วก็พริกครับ พริกขี้หนูสวนซอยครับ ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นครับ ก็จะเอาไปตำนะครับ หรือว่าจะสับแบบนี้นะครับ แล้วก็ผัดได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปตำนะครับ เป็นสูตรแบบดั้งเดิมนะครับ จะไม่ใส่น้ำมันหอย ไม่ใส่น้ำปลานะครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวครับ นี่นะครับ ผมตำมาแล้วนะครับ หยาบๆ ดั้งเดิมเขาจะตำนะฮะ ทางใต้เขาเรียกว่า เอ่อ คั่วเคยนะครับ สามชั้นคั่วเคย เอาละครับ เดี๋ยวมาเริ่มผัดกันเลยฮะ ผัดกะปิก่อนนะครับ ให้มันหอมนะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ นะกลิ่นออกแล้วฮะ ตามด้วยสามชั้นนะฮะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางนะฮะในการผัด หอมมากครับกลิ่นกะปิ โดนความร้อนนะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะฮะ เพื่อให้ส่วนผสมของมันละลายนะครับ ทั้งกะปิทั้งพริก หอมกระเทียมนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ อย่างเดียวนะครับ ขอเน้นอย่างเดียว ใช้น้ำตาลอย่างเดียวครับ สูตรโบราณไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่เอ่อ น้ำมันหอยนะครับ มันจะเลี่ยนนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ ง่ายๆครับ ตามสไตล์ ทำง่ายให้อร่อยครับ ตามด้วยลูกโดดนะฮะ เป็นพริกขี้หนูสวนเขียวแดงนะครับ ใบมะกรูดครับ เพื่อความหอมนะครับ ผัดต่อยหน่อยก็เสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาใส่จานครับ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือเป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทำง่ายอร่อยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ